สวัสดีนะคะท่านอาจารย์แล้วก็สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ ช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเข้าใจว่านักเรียนคงจะไปทบทวนบ้างนะคะในเรื่องของปริมาณเวกเตอร์โดยเฉพาะในเรื่องของการแตกเวกเตอร์นะคะจะได้คล่องขึ้น ที่ครูจะให้ในส่วนของเบื้องต้นเนี่ยคือเรื่องของปริมาณทางฟิสิกส์นะคะไม่ว่าจะเป็นปริมาณสเกลาร์หรือว่าปริมาณเวกเตอร์นั้นนักเรียนจะต้องมีพื้นฐานไว้ก่อนเพื่อที่ เวลาที่เรานำไปใช้ในบทเรียนอื่นๆเนี่ยนักเรียนจะสามารถ นำไปใช้ได้เลยแล้วก็ประยุกต์ได้ คือมีความเข้าใจว่าถ้า เรื่องใดก็ตามที่เกี่ยวข้องกับปริมาณเวกเตอร์นักเรียนจะต้องคำนึงถึงอะไรบ้างหลักๆอย่างเงี้ยนะคะ สรุปก็คือว่า สองอย่างนี้ต่างกันตรงที่ว่าถ้าเป็นปริมาณเวกเตอร์เนี่ยเราต้องคำนึงถึงทั้งขนาดและทิศทางแต่ถ้าเป็นปริมาณสเกลาร์นั้นก็คือพูดถึงแค่ขนาดก็ได้ ในฟิสิกส์ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ความสำคัญเนี่ย ที่ทำให้นักเรียนพลาดก็คือนักเรียนไม่ไม่เข้าใจคำว่าเวกเตอร์ หรือปริมาณเวกเตอร์เมื่อนักเรียนนำไปใช้ในบทเรียนอื่นๆ พอนักเรียนเอานำไปคำนวณเนี่ยนักเรียนก็จะผิดได้นะคะนั้นเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเรื่องของ ปริมาณทั้งสองนี้ครั้งหนึ่งโดยที่ครูจะต่อในเรื่องของการแตกแล้วก็การรวมเวกเตอร์อีกครั้งหนึ่งนะคะเราไปที่ เรื่องของปริมาณเรายังใช้ผลการเรียนรู้เดิมนะคะผลการเรียนรู้ที่คาดหวังเดิมนะคะเพราะฉะนั้นเราเราต่อเลยในส่วนของปริมาณทั้งสองปริมาณที่ เราเรียนเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เรียบร้อยยังคะ นี่คือสองปริมาณที่เรากล่าวไว้เมื่อชั่วโมงที่แล้วคือทั้งเวกเตอร์และก็ทั้งสเกลาร์นะคะทีนี้ในปริมาณเบื้องต้นที่ เราได้ศึกษากันไว้ก็คือเรื่องของปริมาณเวกเตอร์โดยที่นักเรียนได้ศึกษาถึงกระบวนการแตกเวกเตอร์นะคะ เวกเตอร์ไม่ได้มีแค่ความเร็วหรือว่าแรงที่ที่ครูยกตัวอย่างให้เท่านั้นแต่ยังมีอีกหลายปริมาณที่จัดเป็นปริมาณเวกเตอร์นะคะไม่ว่าจะเป็น ความเร่ง โมเมนตัมโมเมนต์อะไรพวกนี้นะคะต่างก็เป็นปริมาณเวกเตอร์เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่เป็นปริมาณเวกเตอร์เราใช้การแตกหรือการรวมตามหลักของเวกเตอร์ได้ นี่เราพูดถึงเรื่องของการแตกเวกเตอร์ไว้ในชั่วโมงที่แล้วนะคะเราทวนอีกครั้งหนึ่ง ในกรณีที่เรามีแรงอะไรก็ตามหรือว่ามีปริมาณอะไรก็ตามเช่น มีเวกเตอร์ของแรง F เราใช้สัญลักษณ์ F ใหญ่แทนเวกเตอร์ของแรงนะคะ หรือถ้าอาจจะเป็นปริมาณอื่นก็ได้เช่นเวกเตอร์ความเร็วก็คือสัญลักษณ์คือ v เวกเตอร์ความเร่งก็คือ a นะคะ แล้วเราไม่สามารถเอาไปรวมกับ แรงอื่นได้เพราะว่ามันไม่ได้อยู่ในแนวเดียวกันจำเรื่องของการรวมเบื้องต้นได้ใช่ไหมคะ เมื่อมันไม่ได้อยู่ในแนวเดียวกันเนี่ยเราจะต้องแตก แตกเวกเตอร์ใดๆนั้น ให้อยู่ในแนวเดียวกับเวกเตอร์อื่นๆที่เราสามารถเอาไปรวมได้ ทีนี้กระบวนการแตกเนี่ยขั้นตอนมันจะมีอยู่ว่าอันที่หนึ่งคือ ใส่แกน ใส่แกนทำให้เราทราบมุม ที่เวกเตอร์นั้นกระทำต่อแกนใดแกนหนึ่งเช่นพอเราใส่แกน x และแกน y เข้าไปแล้ว ทำให้เราทราบว่าเวกเตอร์ของแรงนี้มีมุมธีต้ากับแกน x มุมนี้อาจจะเป็นอะไรได้บ้างสามสิบองศาสี่สิบห้าองศาสามสิบเจ็ดองศาหรือว่า หกสิบองศาห้าสิบสามองศาอะไรก็แล้วแต่ใดมุมใดๆนะคะแต่ไม่เกินเก้าสิบไม่ถึงเก้าสิบองศา ถ้าเก้าสิบองศาก็คือไปอยู่บนแกน y พอดีนะคะ เมื่อเราใส่แกนและทำให้เราทราบมุมนักเรียนก็แตกนะคะในที่นี้เราจะสามารถแตกเข้ากับแกน x และแกน y นะคะได้สองเวกเตอร์ย่อย เมื่อแตกเข้ากับแกน x เราก็จะได้เป็น เอฟ เอ็กซ์ เมื่อแตกเข้ากับแกน y เราก็จะได้เป็น fy แต่ถ้าเกิดเป็นเวกเตอร์ความเร็วสัญลักษณ์ของเวกเตอร์ความเร็วคือ v พอแตกเข้าแกน x ก็จะเป็น vx แตกเข้าแกน y ก็เป็น vy อันนี้เข้าใจใช่ไหมคะตัวแปรนะเปลี่ยนได้นะทีนี้เมื่อ เมื่อแตกแล้วมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ครูเคยให้เทคนิคการสังเกตเล็กๆไปเมื่อคาบที่แล้วจำได้ไหมคะ นักเรียนจะเห็นว่าแกนที่อยู่ชิดกับมุมที่เราทราบคือแกน แกนอะไรคะ แกน x เพราะฉะนั้น เอฟ เอ็กซ์ ของเราจะมีขนาดเท่ากับเท่าไหร่ เอฟ เอ็กซ์ เท่ากับ เลยเหรอ แล้วเวกเตอร์ที่เราแตกไปไหน เราแตกเวกเตอร์ใดเอาตัวนั้นมาแล้วค่อยคูณกับ sin cos หรือ tan แตกเวกเตอร์ f เพราะฉะนั้น fx ก็จะมีขนาดเท่ากับ f cos theta นะคะ วิธีการอ่านสัญลักษณ์ต่างๆนะคะนักเรียนดูในถ้ามีในหนังสือใครมีหนังสือเรียนก็ดูด้านหลังด้านหลังปก ด้านหลังๆนะคะก็จะมี แต่ถ้าไม่มีนักเรียนลองไปดูหนังสือที่เป็นตัวอักษรกรีกโรมันอะไรพวกนี้จะมีสัญลักษณ์นะคะมันจะมีคำที่คล้ายๆกันคือเดลต้า เดลต้าตัวตัวดอเด็กเนี่ยจะเป็นสัญลักษณ์เหมือนกับตัวสามเหลี่ยม เดลต้าเป็นตัวบอกความแตกต่างนะคะ เทต้าเป็นอีกตัวหนึ่งนะคะ แล้วก็ทีต้าแล้วก็เซต้า มีคล้ายๆกันนะอันนี้ออกให้ชัดไปเลยก็ได้นะคะว่าทีต้านะคะอ่าทีนี้พอเราได้เราก็จะได้เป็น fx นะคะเท่ากับ f cos theta ทีนี้ไปดู fy ครูไปเร็วนะตรงนี้เราเรียนแล้วนะคะทวนให้ถ้าเป็น fy เราก็จะได้ว่า fy เท่ากับ f sin theta ก็มาจาก sin theta เท่ากับ fy ส่วน f นั่นเองนะคะอ่านี่ก็คือหลักของการแตกเวกเตอร์ เมื่อเราแตกแล้วนักเรียนก็จะได้เวกเตอร์ที่อยู่บนแกน x และแกน y เป็น fx และ fy ถามว่าแล้ว f ยังอยู่ไหม เมื่อเราแตกแล้วนักเรียนไม่ต้องไปสนใจเวกเตอร์ f แล้วเพราะเดี๋ยวเราจะงงอีก นะถ้ามีดินสอก็ค่าค่าค่าไปก่อนบอกให้รู้ว่าคุณไม่ต้องไปสนใจมันแล้วเพราะเราแตกแล้วนะคะแล้วเอาเวกเตอร์ที่เราแตกเนี่ยไปรวมกับเวกเตอร์อื่นๆที่อยู่บนแกนเดียวกัน แกน x ก็จะมี x บวกและ x ลบ ถ้าเป็น x บวกเหมือนกันก็เอามารวมกันถ้าเป็น x ลบกับ x บวกก็เอามาลบกันอันไหนมากกว่าก็ตอบตามนั้น y ก็เช่นเดียวกันมี y บวกและ y ลบนะคะเครื่องหมายต่างกันก็เอามาลบกันเท่านั้นเองอ่ะโอเคนะทีนี้ไปดูในเรื่องของการรวมเวกเตอร์บ้าง เมื่อแตกแล้วก็ไปดูรวม ในชั่วโมงที่ผ่านมาเราได้ฝึกการรวมแค่อย่างเดียวคือกรณีที่มันอยู่ในแนวเดียวกันใช่ไหมคะไปและกลับอะไรอย่างเงี้ยนะขึ้นและลงคืออยู่ในแนวเส้นตรงเดียวกันแต่อาจจะคำนึงถึงทิศเดียวกันหรือว่าทิศต่างกันเท่านั้น ทีนี้เราจะมาพูดถึงการแตกการรวมเวกเตอร์ถึงสองกรณี กรณีที่หนึ่งคือกรณีที่ เป็นแนวเดียวกันกรณีที่สองคือเมื่ออยู่คนละแนวเมื่ออยู่คนละแนวก็แบ่งไปอีกว่า ตั้งฉากหรือว่าไม่ตั้งฉากนะคะ ตรงนี้ไม่ต้องจดก็ได้มั้ง การรวมเวกเตอร์ก็คือการการเอาหลายๆเวกเตอร์เป็นไงคะมารวมให้เป็นเวกเตอร์เดียวบางครั้งเราเรียกว่า เวกเตอร์ลับ นะคะ ผลรวมแล้วเรียกว่าเวกเตอร์ลับทีนี้ถ้าเป็นเวกเตอร์ของอะไรเราก็เรียกแทนไปเลยเช่นรวมแรงก็เป็นแรงลัพธ์ รวมเวกเตอร์ความเร็วก็เป็นความเร็วลัพธ์อะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นเป็นการเรียก ที่เข้าใจตรงกัน นะคะ ก็จะมีสองประเด็นหรือสองเกณฑ์ใหญ่ๆคือเกณฑ์ที่เราพิจารณาแนวของมันนะคะถ้าแนวเดียวกันรวมยังไงกับคนละแนว แบบที่หนึ่งไปนะคะ